มารถจัดส่งได้ ติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า ติดต่อเจ้าหน้าที่กดเก้า ไปรษณีย์ไทย
ตลอดสายสนทนาจะมีการบันทึกเสียง กรุณาถือสายรอ ระบบกำลังโอนสาย ตลอดสายสนทนาจะมีการบันทึกเสียง กรุณาถือสาย
สวัสดีครับไปรษณีย์ไทยยินดีให้บริการไม่ทราบลูกค้าติดต่อสอบถามเรื่องอะไรครับ
อ้าว อ่าในระบบคุณบอกว่ามีพัสดุตกค้างไม่ใช่เหรอครับ
ลูกค้าพอจะมีหมายเลขพัสดุไหมครับ
อ่าไม่รู้ครับเพราะว่าพนักงานคุณบอกผมว่าผมมีพัสดุตกค้างแล้วก็รอติดต่อพนักงานนะครับ
อ๋อรบกวนลูกค้าแจ้งชื่อนามสกุลให้ทีนะครับทางเราจะตรวจสอบในระบบให้นะครับ
อ่าขอโทษนะครับคือ คุณเป็นคุณพวกคุณพวกคุณเป็นเจ้าหน้าที่ไม่รู้จักเบอร์ลูกค้าเหรอครับไม่รู้จักชื่อลูกค้าเหรอครับแล้วโทรมาได้ยังไงครับ
ทางเราเป็นสำนักงานใหญ่ครับ ที่แจ้งไปน่าจะเป็นสำนักงานอื่นนะครับ
ครับผม พวกคุณก็น่าจะรู้นะครับเพราะว่าถ้าเป็นอ่าอย่างนี้คือผู้รับเขาเขาชื่ออะไรพวกคุณน่าจะรู้นะครับ
ทางเราเป็นสำนักงานใหญ่ฝ่ายตรวจสอบพัสดุตกค้างครับ ทางเราไม่ทราบได้ว่าคุณลูกค้าชื่ออะไร
ครับผมไม่ทราบได้แล้วก็ให้ผม ให้ผมกดแล้วปุ๊บแล้วพวกคุณจะถามชื่อผมอย่างนี้เหรอครับ
ใช่ครับ
อ่าแล้วทีนี้ปุ๊บ อ่าสำนักงานทั่วประเทศไทยเขาทำอย่างนี้กันเหรอครับ